สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูแก้วนะคะ วันนี้นะคะครูแก้วจะพาเด็กๆทำการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องสนุกกับฟองสบู่อ่าอยากจะรู้หรือยังว่าสนุกกับฟองสบู่คืออะไรอ่าเด็กๆเห็นไหมคะ อุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้าของครูแก้วนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะหนึ่งก็คือ ซันไลต์นะคะ สอง น้ำเปล่า นะคะ แล้วก็ภาชนะที่ใส่น้ำจำนวนสองแก้ว นะคะ แล้วก็หลอดดูดน้ำนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆอยากจะรู้ไหมว่าฟองสบู่มันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ เราจะมาลองทำการทดลองกันนะคะ ในวันนี้ แล้วเรามาสังเกตดูซิว่าทำไมฟองสบู่ถึงเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วฟองสบู่ที่เกิดขึ้นนะคะ มีลักษณะยังไงและมีสีอะไรนะคะ เดี๋ยวครูแก้วมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ หลังจากการทดลองด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ อยากจะรู้หรือยังว่าฟองสบู่เกิดขึ้นยังไง อยากจะรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะที่เราจะทำก็คือนำซันไลต์นะคะ ลงไปใส่ผสมกับน้ำแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆลองสังเกตดูซิว่าสีของน้ำนะคะ ที่ผสมกับซันไลต์มันเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองใช่ไหมคะอ่าแต่น้ำที่ไม่ได้ผสมซันไลต์เป็นสีอะไรคะลูก สีขาวหรือว่าสีใสๆนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้ครูแก้วจะมาทดลองให้เด็กๆดูนะคะว่าระหว่างน้ำที่มีซันไลต์ผสมกับน้ำเปล่าๆนะคะ อันไหนจะทำให้เกิดฟองนะคะ เรามาดู อ่า อันดับแรกนะคะครูแก้วจะทดลองสี อ่าของน้ำที่ไม่ได้ผสมซันไลต์นะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าจะเกิดฟองไหมลองเป่าดูนะคะ อ่าเกิดฟองไหมคะลูกอ่าเกิดฟองนะคะ แต่ว่าฟองนั้นเกิดขึ้นในระยะสั้นๆนะคะ หรือว่าแป๊บเดียวนั่นเอง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะความตึงผิวของน้ำนะคะ ไม่มีสิ่งที่ทำให้เกิดฟองและยึด ฟองสบู่ทำให้เกิดฟองได้นานนะคะ จึงไม่สามารถเกิดฟองได้อาอาจจะเกิดตอนที่เราเป่านะคะ ก็คือมันจะผุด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 ขึ้นมาแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปเรามาดู ซันไลต์นะคะที่ผสมกับน้ำนะคะว่ามันจะเกิดฟองขึ้นหรือไม่และจะเกิดฟองได้นานขึ้นหรือเปล่ามาดูกันนะคะ อ่าเกิดนั่นเองนะคะ เกิดฟองขึ้นแล้วก็เกิดฟองที่มีลักษณะเยอะขึ้นนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูซิว่าลักษณะของฟอง สไลด์หรือว่าฟองของสบู่นี้มันมีลักษณะยังไงนะคะ และมีสีอะไรนะคะ แล้วก็ยังทำให้เกิดฟองได้นานขึ้นกว่า น้ำเปล่านั่นเองนะคะ เด็กๆลองไปทำการทดลองนี้ดูแล้วก็สังเกตนะคะ คุณครูมีคำถามถามเด็กๆอยู่สองคำถามนะคะหนึ่ง อ่าสีของน้ำที่ผสมสไลด์มีสีอะไรนะคะ แล้วก็สีที่ไม่ได้ผสมสไลด์มีสีอะไรนะคะ แล้วก็เกิดฟองอ่า แก้วน้ำอันไหนที่ทำให้เกิดฟองสบู่นะคะ แล้วก็คำถามที่สามก็คือฟองสบู่มีลักษณะยังไง มีสีอะไรนะคะ อืม อย่าเป่าแรงนะคะ เด็กๆ ถ้าเป่าแรงก็จะหกเหมือนคุณครูเมื่อกี้เลยนะคะ โอเค เด็กๆ สนุกกับการทดลองนี้ไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ เด็กๆทำนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอให้ครูแก้วดูด้วยนะ ในตอนที่เด็กๆทำนะคะ หรือว่าเด็กๆเป่านั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูนะคะว่ากิจกรรมท้ายการทดลองคืออะไร เดี๋ยวครูแก้วจะอธิบายค่ะสำหรับสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ ก็คืออะไรคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ วาดรูปนะคะของแก้วน้ำทั้งสองแก้วนะคะ โดยแก้วหนึ่งนะคะที่เป็นสีเหลืองแบบนี้ก็คือแก้วที่เด็กๆใส่สไลด์ลงไปนะคะ ส่วนแก้วที่เป็นสีฟ้าก็คือแก้วที่เด็กๆใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วเด็กๆสังเกตแล้วใช่ไหมคะว่า แก้วที่ทำให้เกิดฟองสบู่นะคะ ก็คือแก้วที่เป็นสไลด์นั่นเองนะคะ เด็กๆก็วาดรูปฟองสบู่ที่มันเกิดขึ้นลงไปนะคะ พร้อมระบายสีให้ชัดเจน แล้วเด็กๆก็เขียนคำนะคะ ตรงข้างบนตรงของกระดาษนะคะว่าสนุกกับฟองสบู่นะคะ แล้วก็เขียนคำที่อยู่ข้างล่างนะคะ ชัดเจนนะคะว่า แก้วไหน ที่ทำให้เกิดฟองนะคะ เช่นแก้วนี้ทำให้เกิดฟองเด็กๆก็เขียนว่าฟองสบู่นะคะ ส่วนแก้วที่เป็นแก้วน้ำเด็กๆก็เขียนคำว่าน้ำลงไปนะคะ โอเค อันนี้ก็คืองานที่เด็กๆจะต้องทำในวันนี้นะคะ หนึ่ง อัดคลิปในเวลา ในช่วงเวลาที่เด็กๆทำการทดลองนะคะ ให้ครูแก้วดูว่าเด็กๆทำแล้วมันเกิดฟองจริงหรือไม่ สองนะคะก็คือวาดรูปนะคะ โดยเป็นการสรุปนะคะ ให้ครูแก้วได้เห็นนะคะ ว่าเด็กๆทำการทดลองแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ทำนะคะ โอเคไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วคุณครูจะรอชมผลงานของเด็กๆนะคะ วันนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย